เอามาดูรางปืนขวาเอามาดู เนี่ยรางปืนขวา ครับ อันแรกคือกล่องเครื่องมือใช่ไหม กล่องเครื่องมือตัวนี้จะทำหน้าที่เก็บเครื่องมือเครื่องอะไร นะเก็บเครื่องมือเครื่องอะไรจะมีอะไรบ้าง นะครับ มีอุปกรณ์พวก นะอุปกรณ์สำหรับสอบศูนย์มี ไขควงมีประแจ ค้อนเล็กๆนะแปรงทาสีแปรงขัด นะครับสนิมอะไรต่างๆก็อยู่ในกล่องเครื่องมือเล็กๆนะครับอะไร พวกอะไรชิ้นส่วนเล็กๆเครื่องลั่นไกพวกนี้เชือกกระตุก นะครับ แล้วก็ จะมีไฮดรอลิก นะตรงนี้กรอบสีเขียวเนี่ย อันนี้คือเป็นถังไฮดรอลิกสำหรับ ในการเอาแม่แรงตั้งยิงลง นะไม่ว่าจะเป็นแม่แรงตัวเล็กตัวใหญ่ นะในการบังคับแม่แรง นะครับ ต่อไปอะไรหลังจากที่กล่องเครื่องมือไฮดรอลิกมาต่อที่สองอะไรที่สาม อะไรครับที่จดไว้
หม้อลม
หม้อลมเบรก นี่ตรงนี้หม้อลมเบรกนะครับหม้อลมเบรก หม้อลมเบรกเนี่ย ก็จะเป็นหม้อลม นะครับ ที่รับ นะครับ นะรับความดันลมมาจากรถลากปืนนะซึ่งจะมีสายลมเบรกนี่เนี่ยสายที่เห็นอยู่ข้างๆที่รางปืนขวาตรงนี้นะเนี่ยคือสายลมเบรกนะเวลาเราพ่วงปืน นะครับจะใช้ ระบบเบรกจากลม รถลากปืนก็ เอาหัวตรงนี้ไปต่อที่รถลากปืน นะครับระบบเบรกก็จะ ใช้ลม นี่เราไปว่ากันในเรื่องของระบบลม ส่วนต่อไปส่วนที่3 4ละ4คืออะไร
ล้อยกรางปืน
เรายกรางปืนตัวนี้นะครับก็มีอยู่2ด้าน เนี่ยมี2อย่างที่มันเหมือนกัน ต่อไปอะไรครับ5คันพ่วงเนี่ย
คันพ่วงปืน
นี่คันพ่วง คันพ่วงเนี่ย มันจะใช้ในการ นะพ่วงเข้ากับรถลากปืน นะครับเพื่อเคลื่อนย้าย นะเพื่อลากจูง นะเวลาจะใช้งานเนี่ยก็จะพับไว้เห็นไหมครับนะคันพ่วงจะพับไว้นะครับ ส่วนสุดท้าย คือพลั่วปืนนะครับพลั่วปืนที่ครูบอกว่ามันมีอยู่สามรูสามตำแหน่งเนี่ยรูที่ครูชี้อยู่เนี่ยนะเลเซอร์ชี้เนี่ยตัวนี้คือรูกลาง สำหรับดินอะไร ดินทั่วๆไปเนี่ยดินลูกรังดินอะไรทั่วๆไปเนี่ยนะอันนี้คือ จะต้องเอาพลั่วไว้ที่รูนี้นะคือสลักยึดพลั่วเนี่ยที่ยึดไว้เนี่ย นะครับจะเอา ลงไว้ตรงนี้ นอกสุด นะนอกสุดตัวนี้คือสำหรับ ดินแข็ง นะครับดินแข็งนะที่เลเซอร์ชี้นะดินแข็ง นะเวลาเราจะ ตั้งยิงนะในพื้นที่ที่มันดินมันแข็งมากนะเพื่อ ความสมดุลในการรับน้ำหนักการถอยของปืนนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องเลือกตำแหน่งพลั่วให้ ถูกต้อง นะครับ ตำแหน่งในสุดนะมันมองไม่เห็นมันบังอยู่ตรงนี้ นะจะเป็นตำแหน่งดินอ่อน ดินอ่อนในที่นี้อย่างดินที่เป็นพื้นทราย นะพื้นทรายอย่างเมื่อกี้เนี่ย นะครับอย่างรูปเมื่อกี้เนี่ย รูปเนี้ยเห็นไหม ก็จะใช้ตำแหน่ง3เฮ้ยตำแหน่ง ดินอ่อน เนี่ย นะถึงจะเอาอยู่นะไม่งั้น นะถ้าใช้ตำแหน่งดินแข็งเนี่ยรางปืนมันก็จะ อะไร มันจะจมลงไปเรื่อยๆนะครับจมลึกลงไปใน นะครับ ในดินเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าใช้ไม่ถูกที่ นะอย่างไปใช้ตำแหน่งดินอ่อน ตรงดินแข็ง มันก็จะทำให้ปืนเนี่ย สไลด์นะครับอยู่ไม่ได้ นะครับปืนจะไม่อยู่นิ่ง นะครับ ขึ้นไว้กลไกบังคับเลี้ยว นะครับเดี๋ยวมาต่อในชั่วโมงต่อไปเบรกนะตอนนี้ให้เบรกก่อนเดิน
เปิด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  วันนี้